สำหรับผลวิเคราะห์หน้าช่องเมื่อวานผมขอกราบอภัยอีกทีนะฮะโดยแปดคู่ที่ผมยิงมาฝากนะฮะกินเต็มเพียงแค่สองคู่เองนะครับและส่วนที่เหลือนะฮะตายไปถึงห้าคู่แล้วก็วัดวาอีกหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวคู่แรกผมลองอิปสวิชไปที่หนึ่งเมตรนะครับคู่นี้วัดวานะฮะอิปสวิชแพ้ไปที่สามสองนะครับส่วนคู่ที่สองต่ออาร์เซนอลนะครับที่ครึ่งเมตรคู่นี้ก็ตายนะครับผมอาร์เซนอลเสมอไปศูนย์ศูนย์และคู่ที่สามลองสเปอร์ไปนะครับที่ครึ่งเมตรคู่นี้ก็ตายนะครับผมแมนซิตี้สามารถชนะไปได้หนึ่งศูนย์ส่วนคู่ที่สี่ผมลองเอเวอร์ตันไปที่ครึ่งเมตรนะครับคู่นี้กินเต็มนะฮะเอเวอร์ตันสามารถยันเสมอไปได้ที่หนึ่งหนึ่งนะครับและคู่ที่ห้าต่อลิเวอร์พูลที่หนึ่งเมตรคู่นี้ก็กินเต็มลิเวอร์พูลชนะไปที่สองศูนย์ส่วนคู่ที่หกคู่ไรซินะครับผมเชียร์ไปที่สูงนะครับที่สองเมตรครึ่งคู่นี้ก็ตายนะฮะจบที่หนึ่งศูนย์นะครับและคู่ที่เจ็ดคู่เรอัลมาดริดผมเชียร์ไปที่สกอร์สูงนะครับที่สองเมตรครึ่งคู่นี้ก็ตายนะฮะสกอร์จบไปเพียงแค่หนึ่งศูนย์นะครับและคู่สุดท้ายคู่ที่แปดนะครับผมผมต่อยูเวนตุสไปที่หนึ่งเมตรครึ่งคู่นี้ก็ตายนะครับผมยูเวนตุสเสมอไปอีกหนึ่งหนึ่งยังไงสำหรับเมื่อวานผมขอกราบอภัยจริงๆนะครับผมและของวันนี้ที่ผมหยิบมาฝากเราก็ไปลุยกันต่อเลยนะฮะ กราบสวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งนะฮะผมตัวตึงบอลเต็งนะครับแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลคือวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะวันนี้ผมหยิบมาฝากแปดคู่เช่นเคยนะครับและเดี๋ยวผมหยิบมาฝากจะมีรายการพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีแล้วก็บอลถ้วยอีกสามรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดัตช์คัพโปรตุเกสครับแล้วก็ตุรกีครับนะฮะโดยคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะฮะก็จะเป็นทางด้านของเวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้คู่ที่สองโบโลญญาเปิดบ้านเจอเอซีมิลานและคู่ที่สามเฮราเคิลอัลเมโรเปิดบ้านเจออาซัตอัลมาคู่ที่สี่คิววิเซนเต้เปิดบ้านเจอสปอร์ติ้งลิสบอนส่วนคู่ที่ห้ากาเซนเทปนะครับเปิดบ้านเจอเฟเนบาเช่และคู่ที่หกคาซิมปาซาเปิดบ้านเจอกาเทปคู่ที่เจ็ดอียูสปอร์เปิดบ้านเจออิสตันบูลบูยูเช็คส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่แปดนะครับกาลาตาซารายเปิดบ้านเจอคอนยาสปอร์และสำหรับการวิเคราะห์นี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับผมราคาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปบ้างนะฮะถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาได้ตอบนะครับแล้วก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมและถ้าหากว่าเราพร้อมมาแล้วเราก็ไปลุยกันเลยนะครับ มาฮะเรามาเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับผมในศึกของพรีเมียร์ลีกโดยจะเป็นหน้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับในเวลาตีสามตรงสำหรับคู่นี้ก็สามารถร่วมทายสกอร์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมเลยนะฮะแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของเวสต์แฮมนะฮะตอนที่เกือบหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ราคาสองในก็มาหนึ่งกิ้งที่หนึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่เกือบสามเมตรถึงสามเมตร โดยปัจจุบันเจ้าบ้านเวสต์แฮมตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบหก เลยนะครับ โดยการได้แข่งมี ยี่สิบหก ครั้ง ชนะ แปด เสมอ หก แล้วก็แพ้ไปอีก สิบสอง ยิงได้ สามสิบ เสียไป สี่สิบเจ็ด เก็บมาได้อีก สามสิบ แต้ม ส่วนฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่ในอันดับที่ สิบเก้า เลยนะฮะ โดยการได้แข่งมี ยี่สิบหก ครั้ง ชนะ สี่ เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ไปอีก สิบเจ็ด ครั้ง ยิงได้ ยี่สิบห้า เสียไป ห้าสิบเก้า เก็บมาได้อีกเพียงแค่ สิบเจ็ด แต้มนะครับ Head to head แปดปีให้หลังของคู่นี้นะครับ พวกเขาเจอมาถึง สิบสอง ครั้งเลยนะครับ แต่ไม่เป็นฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ที่สามารถชนะไปถึง ห้า ครั้ง เสมอ สาม เวสต์แฮมชนะไปอีก สี่ ครั้ง และแถม สี่ นัดล่าสุดที่พบกันนะฮะ เวสต์แฮมไม่สามารถชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับ โดย สาม นัดล่าสุดที่พบกันเลสเตอร์ซิตี้ก็สามารถเหมาชนะไป สาม นัดรวด แถมนัดล่าสุดที่พบกันนะครับเลสเตอร์ซิตี้ก็สามารถเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมไปได้ สามหนึ่ง โดยจะเป็นเมื่อวันที่ สี่ เดือนที่ สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเวสต์แฮมนะครับ พวกเขาสามารถชนะไปถึง สาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก หก ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกม แถมทั้งสิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้ถึง ห้า ครั้งเลยนะครับ จบเกมสูงไปอีก สี่ ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปชนะอาร์เซนอลมานะฮะที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้นะครับผม สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่ายังทรงๆอยู่เหมือนกันนะฮะ ชนะไปได้เพียงแค่ สอง ครั้งเองนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง แปด ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่ง ลูกต่อเกม เสียประตูที่ สองจุดสาม ลูกต่อเกม แถมทั้งสิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้เพียงแค่ สี่ ครั้งเองนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก สาม ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ดไปถึง สี่ศูนย์ เลยนะครับ ส่วนผลงานในบ้านของเวสต์แฮมนะฮะห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง หนึ่ง ครั้ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยจะมีเสมอกับไบรตันนะครับที่ หนึ่งหนึ่ง นัดต่อมาก็แพ้กับลิเวอร์พูลที่ ห้าศูนย์ แล้วก็ชนะฟูลแลมที่ สามสอง แพ้คริสตัลพาเลซไปอีก สองศูนย์ แล้วก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดไปอีก หนึ่งศูนย์ นะครับ ทางฝั่งทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้งเลยนะฮะ โดยจะมีแพ้กับลิเวอร์พูลนะครับที่ สามหนึ่ง แล้วก็แพ้กับแอสตันวิลล่าไปอีก สองหนึ่ง นัดต่อมาก็สามารถชนะสเปอร์ไปได้นะครับที่ สองหนึ่ง นะฮะ แล้วก็แพ้กับเอเวอร์ตันที่ สี่ศูนย์ แพ้แมนยูไปอีก สองหนึ่ง ก็ถือว่าเวลาพวกเขาเจอทีมใหญ่พวกเขาสู้ได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ โดยทางฝั่งของเจ้าบ้านเวสต์แฮมนะครับ ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม และแถมตัวเจ็บตัวนี้มีไปด้วยกันถึง สี่ รายเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลูคัส ปาเกตา มิคาอิล อันโตนิโอ นิคลาส ฟูครุก แล้วก็ครีเซซิโอ ซัมเมอร์วิลนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะฮะ นัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของจาร์ลอตโบเวนนะครับ อีแวนเฟอร์กูสัน โมฮัมเหม็ด คูดูส แล้วก็เจมส์วอร์ดพราวนะครับ ส่วนทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เองนะครับผมก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม แต่แถมตัวเจ็บคาสต็อกตอนนี้มีเพียงแค่สองรายเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอับดุลฟาตาวู แล้วก็ริคาโดเปเรล่านะฮะ และตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของเจมี่วาร์ดี้ ฟาคุนโด บัวอานาน็อกเต้ บิลานเอลคานูส แล้วก็สเตฟี่มาวิดิดีนะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะต้องยอมรับเลยนะครับทางฝั่งเวสต์แฮมถือว่าดูเหนือกว่าประมาณหนึ่งเลยนะฮะแถมนัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็สามารถบุกไปชนะอาร์เซนอลในที่ หนึ่งศูนย์ ซึ่งทางฝั่งเวสต์แฮมเองนะครับผมสี่นัดล่าสุดจากทุกรายการก็แพ้ไปสี่นัดรวดเลยนะครับแล้วก็จะมีไปกันถึงสามเกมเลยนะครับที่พวกเขาไม่สามารถทำประตูไปได้อีกด้วยนะฮะแถมสี่นัดที่ผ่านวันนี้พวกเขาโดนยิงไปถึงสิบสองประตูเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อหน้าของเวสต์แฮมนะฮะที่เกือบหนึ่งเมตรเลยนะครับ เรามาต่อคู่ที่สองเลยนะครับผมในศึกของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีโดยจะเป็นทางด้านของโบโลญญานะครับเปิดบ้านเจอกับเอซีมิลานในเวลาตีสองสี่สิบห้าโดยแฮนดิแคปแรกเปิดมาที่เสมอนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำอยู่ที่สองเมตรครึ่งณปัจจุบันเจ้าบ้านโบโลญญานะครับผมตอนนี้อยู่ในลำดับที่แปดอยู่เลยนะครับโดยการเล่นแข่งไปยี่สิบห้าครั้งชนะสิบเสมอสิบเอ็ดและก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งยิงได้สามสิบแปดเสียไปสามสิบเอ็ดเก็บมาได้อีกสี่สิบเอ็ดแต้มส่วนทางด้านของเอซีมิลานยังอยู่ในลำดับที่เจ็ดอยู่เลยนะครับโดยการเล่นแข่งไปยี่สิบห้าครั้งชนะสิบเอ็ดเสมอแปดและก็แพ้ไปอีกหกครั้งยิงได้สามสิบเจ็ดเสียไปยี่สิบหกเก็บมาได้อีกสี่สิบเอ็ดแต้ม เฮดเฮดแปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึงสิบสามนัดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของเอซีมิลานที่สามารถชนะไปถึงเก้าครั้งเสมอไปอีกสี่ครั้งโดยนัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมโบโลญญาก็สามารถยันเสมอเอซีมิลานไปได้นะครับที่ สองสอง โดยจะเป็นเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเดือนที่หนึ่งของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับแต่ว่านัดก่อนนั้นโบโลญญาก็เปิดบ้านแพ้เอซีมิลานไปที่ สองศูนย์ โดยจะเป็นเมื่อปีสองพันยี่สิบสามนะครับ และถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของโบโลญญานะฮะถือว่าตึงมือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ สิบ นัดล่าสุดวันนี้สามารถชนะไปถึง ห้า ครั้งเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม เสียประตูที่หนึ่งลูกต่อเกม แถมทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้ถึง เจ็ด ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก สี่ ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้กับปาม่ามานะฮะที่ สองศูนย์ ส่วนทางฝั่งของ เอซีมิลานนะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ โดย สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปได้ถึง ห้า ครั้ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกม เสียประตูที่หนึ่งลูกต่อเกม แต่ว่าทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้เพียงแค่ สาม ครั้งเองนะครับ แล้วก็จบเกมสูงอีก สาม ครั้ง โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้กับโตริโน่ไปที่ สองหนึ่ง และถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของโบโลญญานะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าตึงมือเอาจัดๆเลยนะฮะ ชนะไปได้ถึง สี่ ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก หนึ่ง ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับโรม่านะครับที่ สองสอง แล้วก็ชนะมอนซา สามหนึ่ง ชนะดอร์ทมุนด์ไปอีก สองหนึ่ง ชนะโคโมที่ สองศูนย์ แล้วก็ชนะโตริโน่ที่ สามสอง นะครับ ส่วนทางฝั่งของ เอซีมิลานเองนะฮะ ผลงานนอกบ้านถือว่าแอบน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการบุกไปแพ้กับยูเวนตุสที่ สองศูนย์ แล้วก็แพ้กับดินาโมซาเกร็บไป สองหนึ่ง นัดต่อมาก็สามารถชนะเอมโปลีได้นะครับที่ สองศูนย์ แล้วก็แพ้กับเฟนูร์ดไปอีก หนึ่งศูนย์ แพ้โตริโน่ที่ สองหนึ่ง ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านโบโลญญานะฮะจะมีตัวเจ็บเพียงแค่หนึ่งรายเองนะครับผมโดยเป็นด้านของเอมิลโฮมนะครับแล้วก็จะมีข่าวดีอีกด้วยนะครับโดยการที่จะได้ตัวทางด้านของเยนออสการ์ดหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาซ้อมได้อีกครั้งนะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของดานเอนดอยตอมาโซโปเบการิคาโดออโซลินีแล้วก็ซานดิอาโกคราสโตนะครับส่วนทางฝั่งของ เอซีมิลานเองนะครับผมก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแต่แถมตัวเจ็บค้างสต็อกตอนนี้นะครับมีไปด้วยกันถึงสี่รายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าของอเลซานโดฟลอเรนซีเอเมอร์สันรอยัลคายวอลเกอร์แล้วก็ลูเบนลอฟตัสซิกนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของคริสเตียนปูลิซิสเทียนี่ไรเดอร์ลาฟาเอลเรอัลแล้วก็ซานดิเอโกคิมิเนสนะครับ สำหรับคู่นี้ต้องยอมรับเลยนะครับผมทางด้านของโบโลญญาถือว่าดูดีกว่าประมาณหนึ่งเลยนะฮะและบวกกับฟอร์มของเอซีมิลานถือว่าไม่ค่อยน่าไว้ใจอีกด้วยนะครับโดยที่สี่นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งและแถมผลงานนอกบ้านนะครับผมห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับแล้วก็แพ้ไปอีกสี่นัดรวดยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอวางไว้หน้าของโบโลญญานะครับที่เสมอนะฮะ เรามาต่อคู่ที่สามเลยนะฮะในศึกของดัตคัพรอบรองชนะเลิศนะครับโดยจะเป็นหน้าของเฮลิคอลอัลมิโลเปิดบ้านกับอาร์เซอัลมาในเวลาตีสองตรงนะครับโดยแฮนดิแคปแรกไปหน้าของอาร์เซอัลมาที่เกือบหนึ่งเมตรแล้วก็ราคาสองในลงมาหนึ่งกิกนะครับที่ครึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่งถึงกับสามเมตร เดี๋ยวฟอร์มปัจจุบันนะฮะทางด้านของเจ้าบ้านเฮเลโคอัลมิโลนะครับผมตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่สิบห้าเลยนะฮะจากลีกนะครับโดยการได้แข่งไปยี่สิบสามครั้งชนะห้าเสมอเก้าแล้วก็แพ้ไปอีกเก้าครั้งยิงได้ยี่สิบเก้าเสียไปสี่สิบสามเก็บมาได้อีกยี่สิบสี่แต้มส่วนทางฝั่งของอาร์เซอัลมาตอนนี้อยู่ในอันดับที่สี่แล้วนะครับโดยการได้แข่งไปยี่สิบสามครั้งชนะสิบสามเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปอีกหกครั้งยิงได้สามสิบเก้าเสียไปยี่สิบเอ็ดเก็บมาได้อีกสี่สิบสามแต้ม Head to Head แปด ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง สิบสอง ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งของอาร์เซอัลมาที่สามารถชนะไปถึง แปด ครั้งเสมอ หนึ่ง เฮราเคิลอัลมิโลชนะไปอีก สาม ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมอาร์เซอัลมาก็สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนที่ สิบสอง ของปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่านัดก่อนหน้านั้นนะครับเฮราเคิลอัลมิโลก็สามารถเปิดบ้านถล่มอาร์เซอัลมาไปได้ถึง ห้าศูนย์ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ สาม เดือนที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเฮราเคิลอัลมิโลถือว่าตึงมือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ ชนะไปได้ถึง สี่ ครั้งเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกม และแถมทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินมาได้ถึง หก ครั้ง วัดวาไป หนึ่ง ครั้ง จบเกมสูงไปอีก สอง ครั้ง นัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมานะครับที่ สี่ศูนย์ ส่วนทางฝั่งของอาร์เซอัลมานะครับ สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปได้ถึง หก ครั้ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่ง ลูกต่อเกม แถมทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินมาได้ถึง ห้า ครั้งเลยนะครับวัดวาไป หนึ่ง ครั้ง จบเกมสูงไปอีก สี่ ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะฟอร์ตูน่าซิกสตาร์ไปนะครับที่ หนึ่งศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเฮเลเคิลอัลมิโลนะครับโดยห้านัดล่าสุดนี้ถือว่าโคตรเอาเลยนะฮะ พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะไปได้ถึง สอง ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก สาม ครั้ง โดยจะมีเสมอให้กับทางหน้าของสปาร์ตารอตเทอร์ดัมนะครับ อูเทรคแล้วก็โคริงเกนไปอย่างละหนึ่งประตูต่อหนึ่งนัดต่อมาก็เปิดบ้านเชออูเทรคอีกครั้งนะฮะในบอลถ้วยนะครับ แล้วก็ชนะไปได้ที่ สองศูนย์ นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับก็เปิดบ้านชนะโคเฮดอีเกิลไปได้ที่ สี่สอง ส่วนทางหน้าของอาร์เซอัลมานะฮะผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับเสมอสามแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้ง โดยจะมีเสมอกับ พี เอส วี ที่ สองสอง แล้วก็เสมอกับอูเทรคไปอีก ศูนย์ศูนย์ นัดต่อมาก็แพ้กับเฟอร์เดนวอลซี่นะครับไปอีก สี่สาม แล้วก็ชนะทางด้านของวิลเลียมเทเวลที่ สองศูนย์ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็บุกไปเสมอกับคาราตาสลายนะครับที่ สองสอง ความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยฝั่งของเจ้าบ้านเฮเลเคิลอัลมิโลนะครับก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมและแถมตัวเจ็บค้างสต็อกตอนนี้มีเพียงแค่สามรายอีกด้วยนะครับโดยจะเป็นทางด้านนิโคลายลาวเซนซาวาอาราเกลเซสติกแล้วก็สไตล์บูมันนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของซุปพอร์ตโกริอาโนโทมัสบรุนจูโฮทาวิตี้แล้วก็ลูก้าคูเลโนวิชนะครับส่วนฝั่งของอาร์เซอัลมานะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและแถมตัวเจ็บค้างสต็อกตอนนี้มีเพียงแค่สี่รายเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแซมเวสเตอร์เฟลแม็กเมดิงลูเบนฟาร์มอมเบลแล้วก็เจเดนแอนไดนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของเมเคลลาโดสเวนไมนานซิโก้บูมิสเตอร์แล้วก็ชอยไพลอตนะครับ สำหรับคู่นี้ถือว่าตึงมือกันทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วแถมมาฝั่งของเจ้าบ้านเฮราเคิลอัลมิโลนะฮะผลงานในบ้านก็ถือว่ายอดเยี่ยมอีกด้วยนะครับโดยเก้านัดล่าสุดวันนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะฮะแต่ว่าฝั่งของอาร์เซนอลมายังไงก็ดูเหนือกว่าเลยนะครับโดยที่หกนัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึงห้าครั้งเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับและแถมผลงานนอกบ้านก็ถือว่าไม่ดูขี้เหร่เลยนะฮะและถ้าเรามาเทียบชื่อชั้นกันเลยนะครับทางฝั่งของอาร์เซนอัลมาค่อนข้างจะดูดีกว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อในด้านของอาร์เซนอัลมานะฮะที่ครึ่งเมตรนะครับ ต่อมาในคู่ที่สี่นะครับผมในศึกของโปรตุเกสครับโดยจะเป็นหน้าของกิลวิเซนเต้เปิดบ้านเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะฮะในเวลาตีสามสี่สิบห้าโดยแฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของลิสบอนนะครับตอนที่หนึ่งเมตรแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของลิสบอนนะครับตอนที่หนึ่งเมตรยี่สิบห้าแล้วก็ราคาสองรางมาหนึ่งกิ้งที่หนึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่งถึงกับสามเมตร เดี๋ยวฟอร์มปัจจุบันจากเกมลีกนะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านกิลวิเซนเต้ตอนนี้อยู่ในลำดับที่สิบสี่เลยนะฮะโดยการที่พอแข่งไปยี่สิบสามครั้งชนะห้าเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้ไปอีกสิบเอ็ดครั้งยิงได้ยี่สิบสามเสียไปสามสิบห้าเก็บมาได้อีกยี่สิบสองแต้มส่วนฝั่งลิสบอนนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะฮะโดยการได้แข่งไปยี่สิบสามครั้งชนะสิบหกเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งยิงได้หกสิบเอ็ดเสียไปยี่สิบเก็บมาได้อีกห้าสิบสามแต้ม เฮดเฮดแปดปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึงสิบสองครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งลิสบอนที่สามารถชนะไปถึงเก้าครั้งเสมอสองกิลวิเซนเต้ชนะไปอีกหนึ่งครั้งซึ่งนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะกิลวิเซนเต้ก็สามารถเปิดบ้านยันเสมอลิสบอนไปได้นะครับที่ ศูนย์ศูนย์ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ยี่สิบสามเดือนที่สิบสองของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับแต่ว่าก่อนนั้นนะฮะลิสบอนก็สามารถบุกไปถล่มกิลวิเซนเต้ได้ที่ สี่ศูนย์ เลยนะครับโดยจะเป็นเมื่อวันที่สิบสามเดือนที่สี่ของปีสองพันยี่สิบสี่เลยนะฮะ แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านกิลวิเซนเต้นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปอีกห้าครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมเสียประตูที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมแถมทั้งสิบเกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินมาได้เพียงแค่สี่ครั้งเองนะครับจบเกมสูงอีกสองครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านของคาซาเพียมนะครับที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางฝั่งลิสบอนเองนะฮะก็ถือว่าหนักไปที่เสมอเลยนะครับสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปได้เพียงแค่สามครั้งเสมอไปห้าครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมเสียประตูที่ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมแต่ว่าทั้งสิบเกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้เพียงแค่สองครั้งเองนะครับวัดวาไปหนึ่งครั้งจบเกมสูงอีกสี่ครั้งส่วนนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเสมอกับทางด้านของ เอ พี เอส มานะครับที่ สองสอง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของกิลวิเซนเต้นะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสองครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งโดยจะมีเสมอกับริโออาร์ฟนะครับที่ หนึ่งหนึ่ง นัดต่อมาก็สามารถชนะโมราเนซี่ที่ หนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็ชนะปอร์โต้ที่ สามหนึ่ง นัดต่อมาก็แพ้กับเอสโตริลไปอีก สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ฟอร์มลีเขาที่ สองศูนย์ ส่วนฝั่งลิสบอนนะครับผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดวันนี้ก็หนักไปที่เสมอเช่นเดียวกันนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งจะมีชนะริโออาร์ฟที่ สามศูนย์ แล้วก็แพ้กับเอเบเรซี่ที่ สองหนึ่ง นัดต่อมาก็เสมอปอร์โต้ที่ หนึ่งหนึ่ง เสมอดอร์ทมุนด์ไปอีก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมอกับ เอ วี เอส ไปอีก สองสอง นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านกิลวิเซนเต้นะครับไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของจอร์จอากูเล่เฟริกกอเรอาแล้วก็คอดี้เอมบูล่านะครับส่วนทางด้านของลิสบอนนะฮะไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในนัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของอุสมันดิโอมองเต้กอนชาโลอิกนาซิโอเซโนเดปาสแล้วก็วิกเตอร์โยเคเลสนะครับ สำหรับคู่นี้ถือว่าผลงานดูไม่น่าไว้ใจกันทั้งคู่เลยนะครับโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านกิลวิเซนเต้นะครับห้านัดล่าสุดจากทุกรายการพวกเขาก็แพ้ไปห้านัดรวดเลยนะฮะส่วนทางด้านทีมลิสบอนนะฮะห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ไม่สามารถชนะใครได้เช่นเดียวกันนะครับและบกโจทย์ที่เปิดมาให้ในวันนี้นะครับผมมองว่าอาจจะสูงเกินไปนิดนึงนะฮะสำหรับทางด้านของลิสบอนนะครับซึ่งทางด้านของกิลวิเซนเต้นะครับผมโดยห้านัดล่าสุดที่พวกเขาแพ้นะฮะมักจะแพ้ไม่ขาดลอยตลอดเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรอไปทางด้านของกิลวิเซนเต้นะฮะที่เมตรยี่สิบห้านะครับ ต่อมาในคู่ที่ห้านะครับผมในศึกของตุรกีครับนะฮะโดยจะเป็นหน้าของกาเซียนเทปเปิดบ้านเจอกับเฟเนบาเช่ในเวลาสองทุ่มตรงโดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของเฟเนบาเช่นะครับตอนที่หนึ่งเมตรแล้วก็กำแพงสูงต่ำอยู่ที่เกือบสามเมตรนะครับ โดยปัจจุบันในกลุ่ม B นะฮะทางด้านของเจ้าบ้านกาเซียนเทปนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่สามเลยนะฮะโดยการได้แข่งไปสองครั้งชนะหนึ่งแล้วก็แพ้อีกหนึ่งครั้งยิงได้สี่เสียไปหนึ่งเก็บมาได้อีกเพียงแค่สามแต้มนะครับส่วนฝั่งของเฟเนบาเช่นะฮะพวกเขาเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้นะครับโดยการได้แข่งไปสองครั้งชนะได้สองครั้งรวดเลยนะครับแล้วก็ยิงได้แปดไม่เสียสักประตูเก็บมาได้อีกหกแต้ม เฮดเฮดแปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึงสิบเอ็ดครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของเฟเนบาเช่ที่สามารถชนะไปถึงเก้าครั้งกาเซนเทปชนะไปอีกสองครั้งโดยเจ็ดนัดล่าสุดที่พบกันมานะฮะทางด้านของเฟเนบาเช่สามารถเหมาชนะไปได้เจ็ดนัดรวดเลยครับแถมนัดล่าสุดเฟเนบาเช่ก็เปิดบ้านถล่มกาเซนเทปไปได้ สามหนึ่ง โดยจะเป็นเมื่อวันที่สามเดือนที่สิบสองปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านกาเซนเทปนะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอสองแล้วแพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตูที่หนึ่งลูกต่อเกมแถมเมื่อสิบเกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับวัดวาไปสองครั้งจบเกมสูงอีกห้าครั้งนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้กับแถบซอสปอร์มานะฮะที่ สามสอง ส่วนทางฝั่งของเฟเนบาเช่ถือว่าอย่างตึงเลยนะครับสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงหกครั้งแล้วก็เสมอไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ สองจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตูที่ ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมแถมเมื่อสิบเกมนี้พวกเขาเข้าวินไปได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับวัดวาไปหนึ่งครั้งจบเกมสูงไปอีกเจ็ดครั้งนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเสมอกับกาลาตาสลายมานะครับที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของกาเซียนเทปนะฮะถือว่ายังโอเคอยู่นะครับโดยห้านัดล่าสุดนี้ก็สามารถชนะไปถึงสามครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้อีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะอิสตันบูลสปอร์นะครับที่ สี่ศูนย์นัดต่อมาก็ชนะอาดาน่าเดบิสปอร์ที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกับโบดุมสปอร์อีก ศูนย์ศูนย์ นัดต่อมาก็แพ้กับกาลาไปอีก หนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็ชนะชีวะสปอร์ที่ สองหนึ่ง ส่วนฝั่งของเฟเนบาเช่นะครับผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ตึงมือเอาเรื่องอยู่เช่นเคยนะฮะโดยการที่พวกเขาสามารถชนะไปถึงสองครั้งแล้วก็เสมอไปอีกสามครั้งโดยจะมีชนะอาดาน่าเดมิสปอร์ที่ สี่ศูนย์ แล้วก็เสมอกับมิทูแลนไปอีก สองสอง ชนะอารัญญาสปอร์ที่ สองศูนย์ นะครับแล้วก็เสมอกับทางด้านของอันเตเลที่ สองสอง เสมอกาลาไปอีก ศูนย์ศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านกาเซียนเทปนะครับจะมีตัวเจ็บเพิ่มมาหนึ่งรายนะครับผมโดยเป็นทางด้านของเกงเต็งดาวบินที่มีอาการบาดเจ็บเข้ามาจากนัดล่าสุดนะฮะและแถมตัวเจ็บคาสต็อกก็จะมีเพียงแค่หนึ่งรายเองนะครับโดยจะเป็นทางด้านของซิริลมันดูกี้และตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมนัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของอเล็กซานโดมักซิมแล้วก็อิบราฮิมเดวิโซกูนะครับส่วนทางฝั่งที่มีเฟเนบาเช่นะครับก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมและแถมตัวเจ็บคาสต็อกมีไปด้วยกันหนึ่งห้ารายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคักลาโซยุนซูเจเดนออสเตโวโรลิโกเบซาเดียโกคาร์ลอสแล้วก็อิสมาอิลยุกเซกนะครับและโตชูโรงของพวกเขานะฮะนัดนี้ก็จะเป็นชื่อด้านของเซบาสเตียนซีมัสกี้ยูเซฟเอนเนซิลีแล้วก็เอดินเชโกนะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะทางฝั่งที่มีเฟเนบาเช่ถือว่าดูเหนือกว่าแบบชัดเจนเลยนะครับแถมสิบหกนัดล่าสุดจากทุกรายการมานี้พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะฮะส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านกาเซียนเทปนะครับผมห้านัดล่าสุดจากทุกรายการมานี้พวกเขาแพ้ไปถึงสี่นัดและถ้าเรามาเทียบภาษีกันแล้วนะครับผมทางฝั่งของเฟเนบาเช่ค่อนข้างที่จะดูดีกว่าเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อไปในหน้าของเฟเนบาเช่นะฮะที่หนึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่หกเลยนะครับโดยจะเป็นหน้าของคาซิมปาซ่าเปิดบ้านเจอกับกัตเทปในเวลาสองทุ่มตรงนะครับแฮนดิแคปแรกจะเป็นหน้าของกัตเทปนะฮะตอนนี้สองเมตรยี่สิบห้าก็ราคาสอง ห้าไหลเข้าไปอีกหนึ่งที่ที่สองเมตรครึ่งส่วนกำแพงสูงต่ำที่สามเมตรครึ่งถึงเกือบสี่เมตร โดยปัจจุบันในกลุ่ม B นะฮะทางด้านของเจ้าบ้านคาซิมปาซ่านะครับอยู่ในอันดับที่ห้าเลยนะฮะโดยการที่พวกเขาแข่งไปสองครั้งแล้วก็แพ้ไปสองครั้งรวดเลยครับและบวกกับพวกเขาไม่สามารถยิงใครได้อีกด้วยนะครับเสียไปถึงห้าประตูทำให้ตอนนี้พวกเขาไม่มีสักคะแนนเลยนะครับส่วนฝั่งของกาเทปตัวนี้เป็นรองจ่าฝูงของกลุ่มนี้นะครับโดยการได้แข่งไปสองนัดก็สามารถชนะได้สองนัดรวดเลยนะครับและแถมทำประตูไปได้ถึงสองประตูเก็บมาได้อีกหกแต้มนะฮะ ให้ดูเฮดแปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึงสิบครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งของคาซิมปาซ่าที่สามารถชนะไปถึงห้าครั้งเสมอสองกัตเทปชนะไปอีกสามครั้งซึ่งนัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมกัตเทปก็สามารถเปิดบ้านถล่มคาซิมปาซ่าไปได้ถึง ห้าศูนย์ โดยจะเป็นเมื่อวันที่สิบสี่เดือนที่หนึ่งของปีสองพันยี่สิบห้านะครับแต่ว่าณก่อนนั้นนะฮะคาซิมปาซ่าก็สามารถบุกไปชนะกัตเทปได้ที่ สามสอง โดยจะเป็นเมื่อปีสองพันยี่สิบสองเลยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านคาซิมปาซ่านะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สามครั้งเสมอสองแล้วแพ้ไปอีกห้าครั้งโดยเฉลี่ยยิงสองลูกต่อเกมเสียประตูที่ สองจุดเก้า ลูกต่อเกมแถมทั้งสิบเกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าไปได้ถึงสี่ครั้งเลยนะครับจบเกมสูงอีกแปดครั้งนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านของอารัญญาสปอร์นะครับที่ สองหนึ่ง ส่วนฝั่งของกัตเทปนะฮะสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกห้าครั้งโดยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมเสียประตูไปที่ ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมนะครับและแถมทั้งสิบเกมนี้พวกเขาสามารถเข้าไปได้เพียงแค่สี่ครั้งวัดบอลไปหนึ่งครั้งจบเกมสูงไปเพียงแค่สองครั้งเองนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านของเคเซริสปอร์ที่ หนึ่งศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของคาซิมปาซ่านะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงสามครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะอียิปต์สปอร์นะครับที่ สองศูนย์ แล้วก็เสมอกับคาเซนเทปอีก สองสอง นัดต่อมาก็แพ้เฟเนบาเช่ที่ สามศูนย์ นะครับนัดต่อมาก็ชนะฮาติสปอร์ที่ ห้าสี่ แล้วก็ชนะลิเชสปอร์นะครับไปอีก สามสอง ส่วนฝั่งคาเทปนะฮะผลงานห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะฮะชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งโดยจะมีแพ้กับกาลานะครับที่ สองหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของเอซูรุมสปอร์ที่ หนึ่งศูนย์ นัดต่อมาก็แพ้กับเฟเนบาเช่ที่ สามสอง แล้วก็เสมอให้กับทางด้านของโบดุมสปอร์ไปอีก ศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็บุกไปแพ้กับทางด้านของเคเซรีสปอร์ที่ หนึ่งศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมเดี๋ยวฝั่งของเจ้าบ้านคาซิมปาซ่านะฮะไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของคาฟูมามาดูฟาลมอตาซาอูเนสแล้วก็นูโน่ดาคอสตานะครับส่วนฝั่งกัสเทปนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของดาวิดชิอานีคูริลมาสกิแล้วก็ฮวนนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมผลงานสองนัดล่าสุดจากทุกรายการของทั้งคู่นะฮะพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับแต่ว่าเรามาดูผลงานในบ้านของคาซิมปาซ่าถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับโดยที่สองนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปสองนัดรวดและแถมพวกเขาก็สามารถทำประตูได้ถึงแปดประตูเลยนะฮะส่วนฝั่งกาเทปนะฮะผลงานนอกบ้านสามนัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่สามารถชนะใครได้เช่นเดียวกันนะครับและบวกกับโจทย์ที่เปิดมาให้ทางด้านของกาเทปถือว่าสูงไปประมาณหนึ่งเลยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองไปด้านของคาซิมปาซ่านะครับที่สองเมตรครึ่งนะครับ เรามาต่อคู่ที่เจ็ดเลยนะครับผมโดยเป็นหน้าของอียิปต์สปอร์เปิดบ้านเจอกับอิสตันบูลบูยูเช็คในเวลาห้าทุ่มตรงนะฮะโดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดที่เสมอนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่ง สำหรับคู่นี้เราจะอยู่ในกลุ่ม C กันนะครับโดยฝั่งของเจ้าบ้านอียิปต์สปอร์ตอนนี้อยู่ในอันดับที่สี่โดยการได้แข่งไปสองครั้งชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับยิงได้สองเสียไปสามเก็บมาได้อีกเพียงแค่สามแต้มส่วนทางด้านของอิสตันบูลบูยูเช็คอยู่ในอันดับที่สองนะครับโดยการได้แข่งไปสองครั้งชนะหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งนะครับยิงได้หกเสียไปสามเก็บมาได้อีกสี่แต้ม เฮดเวสสำหรับคู่นี้พวกเขาก็จะมาเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของอิสตันบูลบูยูเช็คนะครับที่เปิดบ้านเสมอกับอียูสปอร์ไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโดยจะเป็นเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเดือนที่สิบของปีสองพันยี่สิบสี่ แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอียิปต์สปอร์นะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงห้าครั้งเสมอสองแล้วแพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตูที่หนึ่งลูกต่อเกมแถมทั้งสิบเกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวิวได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับวัดวาไปหนึ่งครั้งจบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งซึ่งนัดล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้เบซิกตัสไปนะครับที่ สามหนึ่ง ส่วนทางฝั่งทีมใหญ่อิสตันบูลบูยูเช็คนะครับสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่สองลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมแถมทั้งสิบเกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวิวได้ถึงสี่ครั้งเลยนะครับวัดวาไปสองครั้งจบเกมสูงอีกห้าครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้โบดุงสปอร์ไปครับที่ หนึ่งศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของอียิปต์สปอร์นะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสามครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะโบดูสปอร์ที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะอารัญญาสปอร์ที่ สามศูนย์ ชนะชีวัสปอร์ไปได้ หนึ่งศูนย์ นัดต่อมาก็เสมอให้กับเคเซริสปอร์ที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้กับเบซิกตัสไปอีก สามหนึ่ง นะครับส่วนทางฝั่งทีมใหญ่อิสตันบูลบูยูเช็คนะครับผลงานห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยจะมีเสมอกับทางด้านของเซอร์เคิลบูสที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะอารานาเดมิสปอร์ที่ หนึ่งศูนย์ นัดต่อมาก็เสมอกับกาลาไปอีก สองสอง นะครับแล้วก็แพ้กับทางด้านของอารัญญาสปอร์ตไปที่ ห้าสี่ นะครับนัดต่อมาก็เสมอกับทางด้านของอารัญญาสปอร์ตไปอีก ศูนย์ศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านอียิปต์สปอร์นะครับไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นชื่อด้านของปรินอัมเปมฮาริสอักปูนาเอมเลมอร์แล้วก็มาเมเทียมนะครับส่วนทางฝั่งของอิสตันบูลบูยูเช็คนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมและแถมพวกเขาก็จะได้ตัวทางด้านของมิเกลเคสโปและก็โอบิเดเย่เคแมนนะครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะฮะส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับก็จะเป็นชื่อทางด้านของคริสตอฟปิออนเต็กแล้วก็ฟิลิเป้เคนีนะครับ สำหรับภาพรวมของคู่นี้นะฮะทางฝั่งเจ้าบ้านอียิปต์สปอร์นะครับสี่นัดล่าสุดจากทุกรายการมานี้พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะแต่แถมพวกเขาเสียประตูไปถึงแปดประตูเลยนะครับส่วนทางด้านทีมอย่างอิสตันบูลบูยูเช็คนะครับสองนัดล่าสุดวันนี้ก็ไม่สามารถชนะใครได้เช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าผลงานในบ้านของอียิปต์สปอร์ถือว่าดูดีเอาเรื่องเลยนะครับโดยก่อนนั้นล่าสุดนะครับพวกเขาไม่แพ้มาถึงเจ็ดนัดเลยนะฮะซึ่งทางฝั่งของอิสตันบูลบูยูเช็คนะครับเก้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอวางไปในหน้าของอียิปต์สปอร์นะครับที่เสมอนะฮะ และแล้วเราก็มาถึงคู่สุดท้ายของเรากันแล้วนะครับ โดยจะเป็นหน้าของกาลาตาสลายเปิดบ้านเจอกับคอนยาสปอร์ในเวลาห้าทุ่มตรงแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของกาลานะฮะตอนที่หนึ่งเมตรครึ่ง แล้วก็กำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่สามเมตรยี่สิบห้า สำหรับคู่นี้เราก็จะอยู่ในกลุ่ม C กันอยู่นะครับ โดยที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านกาลานะฮะ ตอนนี้พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงนะครับ โดยการที่แข่งไปสองครั้งชนะหนึ่งเสมอหนึ่งยิงได้หกเสียไปสามเก็บไปได้อีกสี่แต้ม ส่วนทางด้านของคอนยาสปอร์นะครับ ตอนนี้เป็นจ่าฝูงของในกลุ่มนี้นะครับ โดยการที่แข่งไปสองนัดนะครับ แล้วก็สามารถชนะไปสองนัดรวด ยิงได้สี่เสียไปหนึ่งเก็บมาได้อีกหกแต้ม Head to Head แปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง สิบเจ็ด ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งของกาลาที่สามารถชนะไปถึง สิบ ครั้งเสมอ สี่ แล้วก็คอนยาสปอร์ชนะไปอีก สาม ครั้ง โดย สี่ นัดล่าสุดที่พบกันมานะครับผมกาลาก็สามารถชนะไป สาม นัดรวดเลยครับ แถมนัดล่าสุดกาลาก็เปิดบ้านชนะคอนยาสปอร์ที่ หนึ่งศูนย์ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดือนที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบห้า แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านกาลานะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สี่ ครั้งเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกม แต่ว่าทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้เพียงแค่ สอง ครั้งเองนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก สี่ ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับเฟเนบาเช่ไปนะครับที่ ศูนย์ศูนย์ ส่วนทางด้านของคอนยาสปอร์นะฮะผลงาน สิบ นัดล่าสุดมานี้ ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ สาม ครั้ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก ห้า ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกม เสียประตู หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมเช่นเดียวกันนะฮะ และแถมทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินได้ถึง สี่ ครั้งวัดวาไป สอง ครั้งนะครับ จบเกมสูงไปอีก หก ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเสมอกับชีวาสปอร์มานะฮะที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของกาลานะฮะ โดยห้านัดล่าสุดวันนี้พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะไปได้ถึง หนึ่ง ครั้งแล้วก็เสมอไปถึง สี่ ครั้งเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับอีสตันบูบูยูเช็คที่ สองสอง แล้วก็เสมอให้กับดินาโมเคียฟอีก สามสาม นัดต่อมาก็สามารถชนะคอนยาสปอร์ที่ หนึ่งศูนย์ เสมอกับอาร์เซอัลมาอีก สองสอง แล้วก็เสมอกับเฟเนบาเช่ที่ ศูนย์ศูนย์ ส่วนฝั่งของคอนยาสปอร์นะครับ ผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดมานี้ ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งนะครับ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยจะมีแพ้อารัญญาสปอร์ที่ สองหนึ่ง แล้วก็สามารถชนะคอรัมไปที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ นัดต่อมาก็แพ้กับกาลาไปที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้กับเคเซริสปอร์ที่ สามสอง ส่วนนัดล่าสุดที่ในนอกบ้านนะฮะ พวกเขาก็บุกไปเสมอกับทางด้านของชีวาสปอร์นะครับที่ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านกาลานะฮะไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของดริสเมอร์เทนและก็วิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับส่วนทางฝั่งของคอนยาสปอร์นะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของเปดลินโยลูกาฟริฟบราฟคาเมอร์แล้วก็ยูซุฟเออร์โตกันนะครับ สำหรับคู่นี้ถือว่าเกรดบอลห่างแบบชัดเจนเลยนะครับ แต่ทางฝั่งของเจ้าบ้านกาลานะฮะสองนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้อีกด้วยนะฮะ และแถมผลงานในบ้านนะครับผมช่วงหลังวันนี้ก็หนักไปที่เสมออีกด้วยนะฮะ ส่วนทางด้านของคอนยาสปอร์นะครับสามนัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้พวกเขาก็ไม่สามารถชนะใครได้เช่นเดียวกันนะครับแถมผลงานนอกบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่สามครั้ง และบวกกับโจทย์ที่เปิดมาให้ในวันนี้นะฮะผมก็มองว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะครับสำหรับทางด้านของกาลาตาสลายยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อทางด้านของกาลาตาสลายนะครับที่หนึ่งเมตรครึ่ง และเป็นไงบ้างผมแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้นะฮะถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะฮะแล้วก็แปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากนะฮะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างโดยที่คู่แรกผมต่อเวสต์แฮมนะฮะไปที่เกือบหนึ่งเมตรและคู่ที่สองวางโบโลญญาที่เสมอนะครับส่วนคู่ที่สามต่ออาร์เซนอัลมาไปที่ครึ่งเมตรและคู่ที่สี่รองคิวเซนเต้ที่เมตรยี่สิบห้าส่วนคู่ที่ห้าผมต่อเฟเนบาเช่นะครับที่หนึ่งเมตรและคู่ที่หกรองคาซิมปาซาที่สองเมตรครึ่งและคู่ที่เจ็ดวางอียิปต์สปอร์ที่เสมอนะครับและคู่สุดท้ายคู่ที่แปดผมต่อกาลาตาสลายนะครับที่หนึ่งเมตรครึ่ง สำหรับการวิเคราะห์นี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับผมราคาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปอยู่บ้างนะฮะถ้าหากว่าท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะฮะแล้วก็ก่อนจะปิดคลิปกันไปนะครับผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะยังไงสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ